สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินไปในต่างแดนกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามาที่สถานีรถไฟกลางของเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีนะคะ เรานั่งรถไฟมาจากเมืองเนิร์นแบร์ก มาถึงที่สถานีรถไฟกลางมิวนิกประเทศเยอรมนีแล้วนะคะ แล้วก็เดินออกมาเนี่ยค่ะ ด้านหน้า เดินออกมานะคะ วันนี้เราจะไปชมบรรยากาศหรือไปร่วมงานเทศกาลเบียร์ หรือ Oktoberfest ของเมืองมิวนิกหรือของประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งเขาบอกว่างานเนี้ยเป็นงานเทศกาลเบียร์ใหญ่ระดับโลกนะคะ ใหญ่ที่สุดในโลก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามคุณรตีไปค่ะ ดูบรรยากาศตามถนนหนทางนะคะ ผู้คนก็เดินมาจากสถานีรถไฟกลาง แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เป้าหมายก็คืออยู่ภายในบริเวณที่จัดงานนะคะ รถราก็เยอะคนก็เยอะ ตำรวจก็เยอะค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ และผู้คนที่เดินมาในวันนี้นะคะ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันเลยค่ะ คือมาร่วมงานมาชมขบวนพาเหรดในวันแรกของงานเทศกาลเบียร์หรือ Oktoberfest ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งถนนสายนี้ที่พวกเราเดินตรงมาตรงเนี้ยนะคะ อีกสักครู่หนึ่งก็จะมีขบวนพาเหรดอันยาวเหยียดมาให้ผู้คนได้ชมกัน ตอนนี้เขาเริ่มปิดถนนแล้วนะคะ เคลียร์ถนนให้โล่งให้เรียบร้อย แล้วก็อีกสักครู่คงจะห้ามผู้คนเดินผ่านไปผ่านมา เพื่อเปิดทางให้ขบวนพาเหรดอันยาวเหยียดอันแสนจะสนุกสนานสวยงามผ่านมาณจุดนี้ พวกเราก็มารอชมขบวนพาเหรดเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวรอชมค่ะว่าขบวนพาเหรดอันยิ่งใหญ่ในงานเทศกาลเบียร์ปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะเป็นยังไงบ้าง รอชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ดูบรรยากาศในการเริ่มต้นนะคะ โอ
Augustiner-Bräu. Ist äh, Brewery Augustiner-Bräu.
้
Brauerei von München. Bis heute Abend ist es bestimmt weg. Vielleicht schon beim ersten Bier. Soll ich deine Jacke nehmen?
อุ้ย ใช่ ดูบรรยากาศนะคะ ผู้คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จัดการจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ ดูผู้คนทั้งหนุ่มสาวคนแก่เฒ่า เด็กเล็กผู้ใหญ่ เยอะแยะเลยค่ะ แล้วคนแต่ละคนก็แต่งชุดสวยค่ะ เห็นนะคะ เนี่ยบรรยากาศถนนสายนี้นะคะนี่แหละค่ะที่ขบวนพาเหรดในวันเปิดงานเทศกาลเบียร์หรือ Oktoberfest ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี เขาจะเดินผ่านตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มปิดถนนเห็นไหมคะ มีเชือก ขึงเชือกกันไว้ตรงนี้ แล้วผู้คนก็ยังทยอยมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ย สุดถนนสายนี้แหละค่ะ ผู้คนจะเต็มเลยนะคะ ภายในบริเวณนี้ผู้คนก็เยอะนะคะ เนี่ย มารอชมขบวนพาเหรด ในวันเปิดงานเทศกาลเบียร์หรือ Oktoberfest ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีนะคะ ร้านเขาก็มีขายเสื้อผ้านะคะ ผู้คนได้ใส่ ดูค่ะ อุ้ยน่ารักค่ะ เห็นนะคะ น่ารักค่ะ น่ารัก เห็นไหมคะ ขายเสื้อผ้า เดินชมบรรยากาศทั่วๆไปกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถนนสายนี้แยกออกมา ไม่ใช่ถนนหลักที่ขบวนพาเหรดจะผ่านนะคะ แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหาร ผู้คนก็เดินผ่านไปมา แต่การจราจรก็ปิดค่ะ รถราผ่านไม่ได้นะคะ วันนี้จนกว่า ขบวนพาเหรดจะเสร็จสิ้น
Hier, Biergarten.
ดูค่ะ คนก็เยอะบรรยากาศ คนมารอดูขบวนพาเหรดนะคะ เยอะมาก
Eleven. Aber da ist schon die Getränke und Essen aber schon dann dabei.
ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาที่ขบวนพาเหรดจะผ่านตรงจุดที่พวกเรายืนอยู่แล้วนะคะ แต่เขาเริ่มมาแล้วค่ะ จริงๆเขาเริ่มตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาแล้ว นะคะ แล้วช่วงนี้ตำรวจเคร่งครัดมากนะคะ คือไม่ให้คนข้ามถนนไม่ให้ข้ามไปข้ามมาแล้วนะคะ ใครยืนอยู่ฝั่งไหนก็ต้องยืนอยู่ฝั่งนั้น ยืนประจำอยู่ เนี่ยนอกจากเดินตามถนนตามฝั่งของตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ แต่ห้ามเดินข้ามถนน ตำรวจดุมากนะคะ เคร่งครัดมาก โอ้ยมองไปข้างหน้านะคะ ลิบๆอยู่นั่นค่ะ เห็นไฟ เหมือนรถตำรวจเหมือนไฟกระพริบกระพริบมานะคะ คือขบวนพาเหรดเริ่มมาละนะคะ ตำรวจก็กั้นไม่ให้ผู้คนข้ามถนนไปมาละ ไม่ให้เดินไปมาละนะคะ ใครอยู่ฝั่งไหนของถนนก็ยืนอยู่ที่เดิมไม่ให้ไปไหนละ เนี่ยเห็นไหมคะ ผู้คนเยอะมาก ยืนออกันอยู่แถวเนี้ย ตามถนน สองข้างทางเต็มเลยค่ะ เห็นนะคะ มีบางส่วนนู้นเขาอยู่ ข้างบนนะคะ อยู่ดาดฟ้าหรืออยู่ในห้อง อะไรประมาณเนี้ย เห็นไหมคะ ยืนมองที่ระเบียงก็มี ด้านโน้นนะคะ
I don't know how many times he's done it, but
ขบวนมาแล้วนะคะโอ้ได้ยินเสียงเพลงมาละ วงดุริยางค์นำหน้า เดินมาเรื่อยๆค่ะ ขบวนพาเหรดมาแล้วค่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนำหน้ามานะคะ โน่น มาเรื่อยๆค่ะ มาละ รถนี้ก็เป็นรถตำรวจเหมือนกันนะคะ ค่ะ
We need to actually think about what we're doing.
มาแล้วค่ะ ดูขบวน
Das ist doch ein schöner Mini hier, hä?
นะ
In allen Sprachen, ne? Sogar Thailändisch, ne? Ist da drauf. So, jetzt geht's los.
เดี๋ยวขบวนต่อมาค่ะ ดูม้าตัวอ้วนเลยนะคะ เดี๋ยว
Münchner Kindl ist äh, Symbol, ne, von Munich.
อ่า
Was make photo? Die Damen ja die Ja, das sind ja die Wirtsleute, vielleicht die, die Ehefrauen von den Wirtsleuten.
โอ้โหกระพวน ว้าว
Sieht ja herrlich aus, ne, die Brücke.
ว้าว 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 ว้าว
อันนี้ไหมที่เขาจะไปจุ่ม
เออ This one they have to open one of these or not?
No, no, only decoration.
อ่า ดูขบวนนี้ค่ะ
Schottenhamel six, ten, they will open the first barrel.
อ่า
That's the service team, ne?
อ๋อ this one ทีมนี้แหละจะเปิดถังแรก เออ เป็นทีม เป็น service team เขาบอก
Ja, so Baustelle.
เดี๋ยว
น่ารักอ่ะ เออเนี่ยคาร์นิวัลของแท้
สนุกสนานเลยอันเนี้ย
เมื่อกี้ขบวนผู้ดี
เครื่องดนตรีมีเยอะยังขนไปไม่หมดอ่ะเออไอเนี้ยอุปกรณ์พวกเนี้ยมีเยอะ อันใหญ่ๆแบบนี้ก็มี
ไปอยู่อะไรกันก็ต้องไปถาม เยอะ ทำแล้วกูเป็นฐาน ไปแล้วคนต่างฟังก็ได้วะ ใช่ ก็จะไปเจ้าไปสองตัว โอ้คุณยายคุณยายคนนี้แหละคุณยาย ก็เป็นสายของแต่ละคนนะแม่
ใช่เป็นแฟร์ไอของใครของมันมา
ของแต่ละแต่ละเมืองเขาก็มารวมตัวกัน
ใช่ใช่ อย่างเหมือนของลุงเขาก็มีมูจิตแฟร์ไอเป็นชื่อวงของเขา What is it the first one?
Uh, also for drinking, it's a fast.
อ๋อ
Of the horn of the.